นี่ครับเป็นปลาเผาครับผมกับข้าวเจ้าฮ้อนๆกับนี่ครับเป็นต้มปลาใส่พริกลาบเหนือนะครับ มันจะแซ่บมากครับเผ็ดๆครับแล้วก็หอมกลิ่นมะแขวนนะครับกับใส่ผักอีตูนะครับเนาะนี่ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาและท่านผู้ชมสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้อยู่กับผมช่องแบงค์ ใบบาง Channel ครับผมมื้อนี้ครับผมผมมีเมนู เป็นปลาครับปลาแบดปลาเกาหลีนะครับ เป็นปลาแบดเกาหลีเผาแล้วก็ต้มปลาแบดครับผมเนี่ยครับครับข้าวเจ้าฮ้อนๆกับบรรยากาศยามแลงๆเนาะครับ มานะครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับเนาะผมก็บ่เว้าหลายเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอฝากนะครับ คนที่มารับชมคลิปของผม คนใหม่นะครับเนาะขอฝากถ้ายังบ่ทันได้เบิ่งขอฝากเบิ่งคลิปเก่าของผมนะครับผมจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างนี้นะครับฝากให้เบิ่งให้ผมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับโอ้ฮ้อนครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆครับนี่ครับฮ้อนๆสุดยอดเดี๋ยวปลาเผาเอาเกล็ดออกก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ผักแก้มบ่มีหยังหรอกครับบ่มีผักแก้มเลยมื้อนี้แม็กกี้ก็นั่งเฝ้าอีกแล้วมาทุกคลิปเอาโหลดแม็กกี้ก็ได้โอ้เนื้อครับพี่น้องอืมโอ้เจ้าอืมสุดยอดครับ ขออภัยแสงเขานะครับเนาะเขาเจ้าแสงมันเขาไหนกับบ่หูกันนะมองมองบ่เห็นเขาเลยเบิ่งเป็นแสงนะครับเป็นปลาแบดครับพี่เพิ่นเอามาฝากครับพี่ที่รู้จักกันครับเป็นปลาน้ำจืดของเกาหลีครับเพิ่นว่าได้มาไอ้น้ำมันฝนมันตกแล้วปลามันบืนว่าซั่นครับไปตีเอาว่าซั่นโอ้เบิ่งคำเนี่ยคำยังไงอืมแซ่บคักแซ่บแน่ครับผม โอ้ขออภัยครับ เผ็ดอีหลี หักคอ <coughs> อ่า สุดยอดเลยเมนูเนี่ย ปลาเผาเมืองเหนือครับ คือยังปลาคอบ้านเฮาเลยเนื้อมันน่ะ อ่า สุดยอด นี่ครับคำใหญ่หนังโอ้ หืม เมื่อถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งครับ สถานที่มันบ่ค่อยสะดวกปานใดก็เลยว่าสิอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเลยบัดทีนี้ครับ เดี๋ยว ยามหลังจะถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ วิธีการเฮ็ดนะ ปลาหมื้อนี้ก้างก็บ่หลายปานใดครับผม โอ้แซ่บ น้ำซุปนี่สุดยอดครับ ผักอีตู เก็บจากสวนใหม่ๆครับ สำหรับทุกคนที่มาชมครับผมคำยังไง โอ้ สุดยอดครับ ปลาเผากับบ่มีน้ำจิ้มครับว่าอย่าเฮ็ดอยู่ ต้มมันกับเผ็ดแล้ว เข้มข้นแล้วผมก็เลยบ่เฮ็ด นี่สุดยอดแล้วครับ เนื้อหวานดีขนาดครับ น้ำราดเขา ถ้าไม่ผักก็แย่แห้งคักครับ <coughs> โล่งคอวาบๆเลย นี่โอ้ยมันแสบมันนะครับไตท้อง เออเสีย หัวหน้ามา ถามมาแสบบ่ว่าซั่น หัวหน้าเกาหลีมา ตอนโรงงาน เย้ คนกินเนื้อมากินกระดูก นี่ครับ โอ้เนื้อตัวนี้ แล้วกางออกก่อน โอ้ขออภัยครับผม อืม มันดีขนาดครับปลา สุดยอดเลย กินไปที่ กินไปเลยก็นึกว่าปลานิลนะครับ เบิ่งเนื้อมันหน่อยไข่ปลานิลเบิ่งโลด แต่ว่าตู้เนี่ยออกคล้ายๆปลาค่อ ผสมปลากระพงจั่งใดก็บ่รู้ <laughs> จักกับปลาแนวใดของเขา ใส่ทั้งเกล็ดโลด <laughs> อืม สลัดใส่มันนะ อันนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สุดยอดมัน เอ้ย โอ้ในตะตับ อืม อืม นี่พี่น้อง โอ้ขออยากใส่มือนะครับ อืม อืม โอ้ว่ามันใส่ปลาคอครับ อืม คมอามดีหาครับ ยอด โอ้อิ่มเลยพี่น้อง ครับผมก็ขอฝากคลิปประมาณเท่านี้นะครับเนาะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ผมก็กินกระจิกกระจอกกินนั่นกินนี่มาก่อนหน้านี้ก่อนเฮ็ดอันนี้สุกนะครับ ก็เลยมากินให้ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กับปลาเนี่ยครับเป็นปลาน้ำจืดของเกาหลีครับเป็นปลาแบดครับ แซ่บครับ ต้มใส่ พริกลาบของจังหวัดเหนือครับทางเหนือที่เขาว่าเอิ้น พริกบักแคนพริกลาบพริกลาบนะครับสุดยอด ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปของผมจนจบ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับผม